สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม คุณอยู่ในช่อง DLine นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบห้า เดือนหนึ่งกันนะครับผม จะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลย สำหรับวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศหมอกทึบนะครับผม ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหก ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหก เดี๋ยวเราเข้ามาดูในเขตจับเลยครับ เริ่มต้นที่เขตจับระดับต่ำก่อนเลยนะครับผม มาดูที่สภาพอากาศหมอกทึบเลยครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เดี๋ยวเราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงกันเลยครับ ครับ สภาพอากาศหมอกทึบในเขตจับระดับสูงนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย